มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายธีรุต สุภวิมลผล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธีมอบเงินสงเคราะห์พระราชทาน ให้แก่ครอบครัวนางสาวมันธนาผ่องผิว ที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตหมดสติ เป็นเหตุให้จมน้ำ ขณะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน ผ่านบริเวณพื้นที่น้ำท่วม และมีไฟฟ้าลัดวงจร การได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นล้นพ้น